อันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เราคล้ายกัน ก็ไปดูกันเลย อันแรกจะเป็น โอเค <laughs> อันนี้จะเป็นของไม่แท้นะ นี่ โอเค อันนี้จะเป็นของไม่แท้ ขอแป๊บนึงปรับกล้อง อันนี้จะเป็นของไม่แท้นะ เป็นไอติมหมี สีเหลือง สโลนิดนึง กลิ่นหอมมาก มาก โอเค ชิ้นต่อไป อันนี้จะเป็นปังแผ่น มี3ลายก็คือ1มิกกี้ 2เหมียว <laughs> เหมียว 3สติช25 บาทเท่านั้น มี3ลายนะ โอเค ไปดูอันต่อไปกัน อันนี้จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ โทริโทริ นี่นะ25 บาท โอเค โทริโทริ อันต่อไป อันนี้จะเป็นโบคิตตี้ นี่นะแพ็กเกจมันขาด120 เท่านั้น เดี๋ยวเราใส่อันนี้ติดจอง สีเขียว ติดจอง มีแท็ก นี่นะ แท็ก I love Kitty Sweet Cafe ก็สลิโอสลิโอ โอเค จะเป็น นี่ อันนี้สีชมพู สลิโอ โอเค ไปดูอันต่อไปกัน สีชมพูไม่ติดจอง สีเขียว ติดจอง มี2สี สโลมาก โอเค อันนี้จะเป็น แพนเค้กลีละคุมะ มีสีน้ำตาลกับสีชมพู สีชมพู มีอันเดียว สีน้ำตาลมี2อัน สีน้ำตาลติดจอง อันนี้ก็ติดจอง ติดจองหมดเลย โอเคนะ3อันติดจองหมดเลย โอเค อันนี้จะเป็นสกุชชี่กล่องนม เหมือนมันเล็กเนาะ แต่มันใหญ่นะ นี่ แข็งนิดนึง ติดจองเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค อันนี้จะเป็นไส้ไหลทั้งนั้นเลย ขนมญี่ปุ่น ไส้ไหลขนมญี่ปุ่น นี่ภาษาญี่ปุ่น แน่นอนมั่นใจ อันนี้น่าจะเป็นแท็ก มั้งนะ โอ้ ขอบีบให้ดูละกัน one two three นี่ อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ เป็นโมจิ นี่โมจิ เราทำแพ็กเกจขาด ติดจองทั้งสองนะจ๊ะ นี่เป็นโมจิ น่ารักนะ เนาะ น่ารักมากๆเลย โอเค ไปดูอันต่อไปกัน อันนี้จะเป็นแยมโลเบรโด มา3สีก็คือสีม่วง สีน้ำ เอ้ย สีน้ำตาล สีแล้วก็สีม่วง เอ้ย มี3อัน ตามจริงจะมา3สีเลย อันนี้ก็ติดจองหมดเลยนะเจ๊ะ เบรโด สวิสโล โอเค นี่ โอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่พีโกสกุชี่ไหม slow มาก slow สีดำน่ารักมาก ไส้ชมพู อันนี้เป็นไส้ขาว เดี๋ยวเราให้เอามาออกมาดู tag ดีกว่า โอ้ยโบเชนสีดำอะโบเชนสวยสุดเลย สีแดง โอเค slow มาก นี่เป็น tag เขาบอกว่าพี่โกสกุชี่ใช่ไหม ใช่หรือไม่ โอเค นี่3อัน เอ้าเอาสีอันนึง โอเค3อัน เรื่องต่อไปกัน อันนี้จะเป็นปังแผ่นโทริโทริ นะ ใหญ่มาก ไซส์จัมโบ้ ราคาถูกๆเพียง90 บาทเอง ถูกแล้วนะ พูดจริงๆเลย ใครจะว่าแพงก็ช่างเถอะ เราคิดว่าเราถูก แหม slow นิดนึง น่ารักมาก ใหญ่มาก โอเค ไปดูอันต่อมีเบโด อันนี้ไม่แท้นะ100 บาท แพงไปไหม ไม่น่าจะแพง <laughs> เป็นหน้านี้ ไซส์จัมโบ้เลย ไม่แท้นะ โอเคดูอันต่อไป อันนี้ก็เป็นหมีเบโดไม่แท้เหมือนกัน มี tag ปลอม เหมือนกันเลยอันใหญ่ นี่เปรียบที่ขนาด อันนี้100อันนี้40แพงหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูอันต่อไป อันนี้จะเป็น Soft Base Mascot นะ พูนี่คือลายเส้น นี่ลายเส้น โอเค นี่นะ โอเค ไปดูอันต่อไปกัน นี่จะเป็นครีมพับ ราคาแค่100 บาทเท่านั้น แล้วมันก็สโลว์มากเลย นี่นะ เป็นครีมพับสีชมพูราดซอสสีเหลือง กลิ่นหอมมาก หอมจริงๆ ไปดูอันต่อไป อันนี้ นี่เราใส่ถุงเลยนะ เพราะว่าถุงมันขาดมันใหญ่เกิน มันก็คือหัวคิตตี้เห็ดนั่นเอง นี่ใหญ่มาก เป็นของไม่แท้นะ ขอเราเห็นคนอื่นอะขาย180หรือ200นี่แหละ เราขายแค่ เซลล์เลย เอ้ยไม่ได้เซลล์หรอก ขายธรรมดาของเรา150 บาท นะ ไม่รวมส่งนะเจ๊ นี่ slow slow มาก มีมาสีเดียวด้วย กลัวไม่มีคนซื้อ อุ้ย เดี๋ยวเราจะส่งของไปให้ลูกค้าคนหนึ่งชื่อพีม ส่งไปหนองคายนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ไปดูช่องเขาได้ชื่อแพรพลอยสุวรรณวงศ์โอเค อันต่อไป นี่อันนี้เป็นน้องหยดน้ำ อันนี้อยากจะกระซิบบอกว่าเราเก็บเอง เจ๊โอ้มันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่หยิบมาหยิบมา นี่มีลายเส้นด้วยนะ ลายเส้น หน้ามันแล้วก็บีบ ว้าว น่ารัก โอเค ไปดูต่อไป ตึ๊บ อันนี้จะเป็นครัวซอง ประมาณมีเดียมป่ะ ไม่ถึงกับมินิหรอก มั้ง มองกี่มอง นิ่มนะ ต่อไป อันนี้จะเป็นครัวซองจัมโบ้นะ ใหญ่มากเลย นี่มัน slow ไม่ได้ slow เพราะถุงเลยนะ แค่100 บาทเอง รับรองคุ้มแน่ๆ นี่ รีบสั่งนะ เพราะว่าจะได้ส่งของทีเดียววันจันทร์เลย โอเค มันไม่ใช่ defect นะเนี่ย มันเป็นเงาเงาอะ เนาะ มันเป็นเงาเงา
กลิ่นหอมนะ
อันนี้มันจะเป็น defect นิดเดียวเองอะ อันนี้เราไม่ได้ทำนะ
สวยดี
มันเป็นแบบรอยขนมปังอะ
กลิ่นเขาหอมมากเลยนะ
ใช่ หอมนม หอมมากแล้วก็ใหญ่มากด้วย นี่เท่ามือเลย ใหญ่กว่ามืออีก โอเค ไปดูต่อไปตะดัน อันนี้จะเป็นปังยาว คงจะเห็นไม่ชัด นี่ปังยาว ใหญ่มาก แล้วก็ยาวมากเลย ขอแขนหน่อย ขอแขนหน่อย โอเค ยื่นเข้ามา เราจะวัดแขนน้องเรา น้องไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นข้อศอกอยู่ตรงนี้นะ นี่ยาวเท่ามือเลย ถ้าข้างบนก็เท่านี้เลย เอามาสองอันต่ออัน ก็ยาวมาก แล้วก็สโลว์มากด้วย เดี๋ยวเราจะออกมาให้บีบนะ ชุบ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  โอเค โอ้ นี่นะ แกะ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  เหมือนขนมปังจริงมาก มันอ่อนช้อยมากเลย อ่อนนุ่มมาก แค่120เท่านั้นนะ แค่120เท่านั้น ไม่ซื้อก็ พลาดเนาะ <laughs> ขายถูกมากเลยนะ120เองเนาะ
อดเลย
แล้วใหญ่มากเลยนะ หอมด้วย มีแพ็กเกจด้วยนี่ ไม่ซื้อถือว่าพลาดนะอันนี้บอกเลย เรายังชอบเลย โอเค อันนี้จะเป็นโทริโทริ
ตด
เอ้
โซโล่
ยโตโตโร่ อันนี้ติดโทริโทริไปแล้ว อันนี้จะเป็นโตโตโร่นะ อันนี้แพ็กเกจมันขาดเออไม่เป็นไรเราไปใส่ให้ใหม่ มันแข็งนิดหน่อยอะตัวมันก็ไม่ใหญ่มากอะมันน่ารักนะ
เท่านิ้วโป้ง
อะไร สูงประมาณนิ้วโป้ง อ้วนประมาณ
สองนิ้ว
นิ้ว 2 นิ้ว <laughs> ความสูงว่านิ้วโป้ง แต่มันน่ารักนะ100เดียวเอง ติดจองหมดเลย โอเค อันนี้จะเป็นอันปังแมน โอเคอันต่อไป อันนี้จะเป็นแมวแครกนี่ สีขาว นี่ข้างหลัง อันนี้เป็นสีเอามาแค่2อันเอง ตึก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  น่ารักมาก โอเค ก็คือของทั้งหมด ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ได้แพงเลย จำไว้นะ120คุ้ม150คุ้ม100เดียว คุ้มติดจอง คุ้ม คุ้มหมดเลย คุ้มหมดเลยซื้อร้านเราโอเค คุ้มบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย